ครับสวัสดีครับ View Photo Magazine นะครับเราเดินทางมาเป็นฉบับที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับผมประจำเดือนมิถุนายนนะครับ เดือนนี้นะครับช่างภาพหลายคนก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่แฟนๆที่รักในธรรมชาติก็จะชอบนะครับเนื่องจากว่ามีฝนฟ้าเริ่มตกเข้ามามากมายแล้วนะครับอุปสรรคของการถ่ายรูปในหน้านี้ก็คือ ฟ้าจะไม่สดใสเหมือนหน้าหนาวนะครับคนก็จะไม่ค่อยชอบแต่ถ้าเดินทางท่องเที่ยวป่าหรือน้ำตกหรืออะไรเนี้ยจะเหมาะมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามีกูรูชั้นเทพนะครับหลายท่านในในเล่มนี้จะมาเล่าเรื่องเทคนิคการถ่ายรูปที่ฟ้าไม่เป็นใจจะเป็นยังไงนะครับเชิญติดตามใน View Photo Magazine ครับเริ่มจากคุณสุวิชาเปรมใจชื่นนะครับหนึ่งในสามของ เจ้าของโฟโต้ไฟล์นะครับหรือคนที่ริเริ่มนำทำกระเป๋าตาต้นไม้นะครับแฟนกล้องตัวจริงนะครับอันนี้ช่างภาพรุ่นใหญ่นะครับได้เดินทางไปที่ญี่ปุ่นนะครับ แกบอกว่านะครับเวลาที่ชาวบ้านพักผ่อนนะครับหรือไม่อยากถ่ายรูปเนื่องจากเป็นช่วงเที่ยงหรือตอนบ่ายนะครับช่างภาพหลายคนจะไม่ค่อยชอบลักษณะที่แสงจัดๆแสงแดดร้อนๆนะครับแต่นั้นหนุ่มนะครับ แกมีเทคนิคในการที่บอกว่านี่แหละครับของโปรดของนั้นหนุ่มเขาแกติด อินฟราเรดในกล้อง ห้า ดี Mark ทู นะครับหยิบกล้องเดินทางถ่ายรูปในกรุงโตเกียวนะครับโดยเฉพาะแกจับความงามของ ทิวไผ่นะครับเส้นลำเส้นของไม้ไผ่มาเป็นตัวความคิดแรงบันดาลใจในการถ่ายในทริปนี้ครับท่านที่สองนะครับอาจารย์ชูศักดิ์วรพิทักษ์นะครับ อันนี้ก็ช่างภาพรุ่นใหญ่นะครับที่มีแนวความคิดนะครับติดปลายปากกาแนวความคิดบนชัตเตอร์นะครับมาครั้งนี้นะครับอาจารย์ชูศักดิ์นะครับแนะนำทิปในการถ่ายรูปในการตักบาตรปกติอาจารย์ชูศักดิ์ชอบนะครับที่จะ ทำกิจกรรมร่วมกับพระพุทธศาสนาตลอดแกให้ข้อคิดของการตักบาตรคือการให้นะครับการสร้างสมาธิบนชัตเตอร์เป็นยังไงนะครับอาจารย์ชูศักดิ์จะให้ข้อคิดและข้อพึงระวังนะครับครับธนัญเอกบุตรนะครับช่างภาพหนุ่มผมยาวของเรามาในทริปนี้คือตัดผมแล้วนะครับรีดน้ำหนักลงไปถึงสิบกิโลนะครับกับทริปการไปบาหลีถ่ายรูปนะครับคุณธนันนะครับบอกว่าทริปนี้ไม่น่าสนใจเท่าไหร่เนื่องจากไปแล้ว เจอแต่เมฆฝนนะครับฟ้าที่ใสๆไม่มีเลยครับโชคร้ายกับการไปบาหลีครั้งนี้แต่ คุณธนันนะครับบอกว่า ได้แปลงวิกฤตเป็นโอกาสนะครับได้ใช้กล้องนะครับถ่ายในโหมดขาวดำนะครับเป็น black and white นะครับแล้วก็ เอารูปนะครับเซตทำใน Photoshop นะครับปรับสีสันให้ดูน่าสนใจ ครับสมโภชแตงไทยนะครับซุ่มทำผลงานนะครับการถ่ายภาพเดินทางมาสองปีเต็มนะครับกับการหยิบเรื่องราวของธรรมชาติที่ใกล้ตัวนะครับบันทึกเป็นภาพขาวดำนะครับ มีลักษณะและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เขาตั้งคุณสมบัติของการถ่ายรูปณวันนี้ครับ อุปกรณ์ไม่จำเป็นครับ เน้นที่แนวคิดและการนำเสนอนะครับจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ นายเดย์ในคิงดอมช่างภาพของเรานะครับคุณจรูญทองนวลนะครับช่างภาพที่เข้าไปคุกคีกับปัญหาในจังหวัดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ การเข้าไปสู่ป่าบาลาฮารานะครับของคุณจรูญทองนวลนะครับเก็บรายละเอียดทั้งภาพมุมสูงแล้วก็ลงภาคพื้นดินนะครับเห็นฝูงกระทิงนะครับมากมายนะครับ กลุ่มนกเงือกนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของผืนป่าบาลาฮาราที่นี่นะครับมีความ สดสวยชุ่มฉ่ำยังไงนะครับลองเข้าไปดูใน View Photo นะครับฉบับนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ View Photo Magazine นะครับ magazine ดิจิตอลบนปลายนิ้วสัมผัส ของท่านครับผม